นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ด้านน้ำอุปโภค บริโภคณบ้านสวนขวัญตำบลสะแก้วอำเภอลาดยาว พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และนางทัศวลีพึ่งศรีใสหัวหน้าฝ่ายป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานฝ่ายป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านสวนขวัญ ตำบลสะแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ โดยชุดปฏิบัติงานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ได้ดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2568 โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกองทุนหมู่บ้าน นายวัลลภเชื้อกสิการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 เป็นผู้ดูแล โดยมีนางสาวปริชาติมณีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะแก้วคณะผู้บริหารผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน ร่วมให้การต้อนรับและติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด การปฏิบัติงานครั้งนี้ใช้เครื่องเจาะที่สามารถเจาะลึกได้ไม่น้อยกว่า 300 เมตร พร้อมด้วยรถบรรทุกเครื่องอัดอากาศแรงดันสูง ไม่น้อยกว่า 25 บาร์ผลการดำเนินงาน สามารถพัฒนาบ่อน้ำบาดาลได้ที่ความลึก 140 เมตร พัฒนาบ่อที่ความลึก 130 เมตร โดยให้ปริมาณน้ำประมาณ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจำนวน 130 หลังคาเรือนจำนวน 250 คนในการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงฤดูแล้ง